สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีผานยกร่องนะคะ มานำเสนอนะคะ เป็นผานยกร่องขนาดใบ24 นิ้วนะคะ แผ่นเฟส24 นิ้ว ใบใหญ่ใบหนานะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่รุ่นตั้งแต่ 36 แรงขึ้นไปเลยนะคะจนถึง 50 แรงก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ 50-60 แรงได้ มีรูสลักเล็กรูสลักใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้2รูเลย ลูกปืนใหญ่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0817294501 0929422503 นะคะ ร้านของเรานะคะอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเราจัดส่งฟรี100 กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ หรือสะดวก add ไลน์มาดูได้นะคะ ที่ 0929422503 นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ